สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ประเด็นที่ผมจะมาพูดเนี่ยมีคนถามผมมากเรื่องของหนี้นอกระบบ แก๊งใหญ่เลยนะฮะที่มีเครือข่ายเป็นข้าราชการ มีเครือข่ายเป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นนักการเมือง นะเกี่ยวข้องด้วย นะแล้วก็มีการจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนมากเลย มีคนถามผมว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นะฮะไอ้คนเหล่านี้มันเป็นใครมันเป็นแก๊งจริงหรือเปล่า แล้วต่อมาก็มีพรบเกี่ยวกับการกู้ยืม นะครับว่าต้องไม่เกิน หนี้ที่กำหนดเพื่อที่จะปราบปรามกลุ่มแก๊ง นะฮะที่ตั้งเป็นหนี้นอกระบบเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มาขูดรีดกับประชาชนแล้วก็เป็นพรบเป็นกฎหมายออกมา แล้วก็มีการประกาศในกิจจานุเบกษาลงพระบรมพิไทยเรียบร้อยก็ประกาศในกิจจานุเบกษา เอามาใช้จนถึงปัจจุบัน นะครับ ทีนี้คำถามที่ถามมาเพราะมันเริ่มมีข่าวว่ามีนักการเมือง มีนายทหารมีตำรวจที่เกี่ยวข้องมีข้าราชการเป็นพันคนเลยครับไปเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่า ก็กราบเรียนท่านผู้ชมจริงฮะ แล้วมัน คำถามว่าไอ้นักการเมืองนั้นใคร มันเกี่ยวข้องกับใครและใครอยู่เบื้องหลัง อันนี้น่าสนใจ เอาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับ จริงๆแล้วเครือข่ายเหล่านี้ เกี่ยวข้องกับวัด ท่านผู้ชมอ๋อเลยใช่ไหมฮะเกี่ยวข้องกับวัดเป็นฝ่ายเสบียงของวัด นะนักการเมืองกับสีเดิมพวกเดิมนะเป็นเครือข่ายที่สำคัญหลังจากที่โดนยึดทรัพย์ อายัดทรัพย์ไว้ นะครับ500 ล้านบาท นะครับหลังจากที่ปปง.ทำการอายัดทรัพย์ไว้ก็มีเครือข่ายเหล่านี้ให้เงินสนับสนุน นะครับก่อนหน้านั้นท่านผู้ชมจำได้ไหมฮะ ผมเรียนท่านผู้ชมว่ามีการจ่ายเงินแน่ มีคนหนึ่งสั่งจ่ายเงินนะครับ แล้วก็จ่ายในระยะแรกนะครับมาทั้งหมด 2,000 ล้าน นะครับแล้วต่อมาอีกไม่กี่วันไม่ถึง3 วัน 4 วันก็มีการระดมคนเป็นรถ tour เลยเข้าไปชุมนุมที่วัดนะ จากนั้นไม่งานเงินมันเริ่มหมด เขาก็ใช้เงินของเครือข่ายตรงนี้แหละ สั่งให้เอาเงินเครือข่ายตรงนี้ก็คือเครือข่าย ของหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับซึ่งมีนักการเมืองเป็นเฮดใหญ่เนี่ย นะครับเป็นแก๊งเป็นขบวนการที่มีเครือข่ายทั้งประเทศเนี่ย นะครับในการสนับสนุนวัด ในการชุมนุมคนเป็นเครื่องมือเป็นอาหารเป็นข้าวเป็นอะไรต่างๆขึ้นมาและที่สำคัญก็คือเขาจัด ให้มีการสวด 24 ชั่วโมงโอ้โห สวดอะไรมากมายขนาดนั้นทั้ง24 ชั่วโมงนะฮะทั้งหมดก็เป็นหลักทฤษฎีการตั้งป้อมค่ายของพวกเดิมพรรคเดิมสีเดิมนะครับ นี่แหละ เรื่องนี้ในระบบก็คือฝ่ายเสบียง ฝ่ายเสบียงของใครของวัด แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะครับแล้วมันจะถึง ผู้บงการไหมคนที่เป็นประธานไหม คือจะถึงไม่ถึงเนี่ย มันก็ต้องตามหาคนชื่อวิชัยให้เจอก่อนซึ่งหลบหนีอยู่ในประเทศลาว นะครับพอเจอเรียบร้อยเนี่ยครับ ก็ต้องสอบสวนปากคำแต่หลักฐานทั้งหมดมันถึงแล้ว หลักฐานทั้งหมดมันถึงแล้วทีนี้เขากำลังจะเอานกต่อให้ได้เจ้าที่ก็บอกจะเอานกต่อคือชื่อวิชัยให้ได้ พอได้วิชัยแต่ว่าทุกอย่างก็จะขายทั้งหมดแต่เขารู้เพราะหลักฐานที่มีการบันทึกในระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยมันมีเห็นชัดแก๊งหมวกกันน็อกมันเห็นชัด นะครับว่าเกี่ยวข้องกับใครมีขบวนการอย่างไร มีเจ้าที่ตำรวจและทหารโทรศัพท์ไปเคลียร์กับทาง รองปลัดกระทรวงยุติธรรม นะซึ่งเป็นคนเชียงใหม่แหละนะ จริงๆคนนี้เป็นคนดีนะผมเรียนว่าคนนี้เป็นคนดีเขาก็โทรไปเคลียร์เขาปฏิเสธว่าเขาไม่เคลียร์ นะให้ไปดูแลประชาชน 1.7 แสนและแสนคนดีกว่านะ ไอเฮียเขาพูดดีพี่เขาพูดดี ใช้วาทกรรมที่ดีนะครับในการที่จะบอกว่า พี่ช่วยไปเคลียร์กับประชาชน 1.7 แสนคนดีกว่าไม่ต้องมาเคลียร์ผมหรอกนะ นี่คือเป็นข้าราชการที่ดีนะถ้าเป็นตำรวจก็คงลำบากพอเป็นอยู่ DSI มาเป็นอยู่กระทรวงยุติธรรมแล้ว ผมว่าเหมาะต่อไปอธิบดีในอนาคตเนี่ยผมว่าคนหนุ่มไฟแรงที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ หลังจากนี้เราจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับเครือข่ายหรืออาจจะถูกเรียกว่าเป็นเสบียงของวัดเนี่ย มันยังมีอีกไหมมีฮะ มันยังมีเจ้าของค่ายมือถืออีก <laughs> มันยังมีเจ้าของค่ายมือถืออีก ที่ผ่านมาเจ้าของค่ายมือถือก็เงียบไปแล้วนะ แต่เจ้าของค่ายมือถือก็ยังจ่ายตังค์อยู่ นะครับอันนี้ก็ผู้มีอำนาจก็ต้องพิจารณาเอาเองว่าเจ้าของค่ายมือถือจะทำยังไง นะครับแล้วก็ยังมีเครือข่ายลักษณะเช่นนี้มีอยู่ นะครับถ้าจะดำเนินการก็ต้องพิจารณาดูนะกองทัพมันเดินด้วยท้องถ้าไม่มีคนสนับสนุนมันก็เดินไม่ได้ แต่ถ้าคิดว่าจะเอาหลักพ่อค้าวานิชเป็นสำคัญเขาสนับสนุนอุดหนุนดูแลเราแล้วเขาก็เลยเปิดโอกาสให้เขามาช่วยทำอย่างนั้นอย่างนี้แทนเพื่อแลกกับการไม่ดำเนินคดีกับเขาผมว่ามันไม่ถูกแล้ว นะเพราะสุดท้ายมันจะสร้างปัญหาและสิ่งที่คุณจะทำให้มันสำเร็จมันก็ไม่สำเร็จไง นะครับ แต่วิธีการอย่างอื่นคิดให้มันหลายๆชั้นหน่อยนะครับก็จะได้พ่อค้าวานิชมาด้วยนะครับก็ถ้าใช้หลักเดียวกันก็จะได้พ่อค้าวานิชมาด้วยนะครับแล้วก็จะแก้ไปปัญหา ที่กำลังเกิดขึ้นด้วยโดยเฉพาะเรื่องของวัดลองพิจารณาเป็น2แนวทางนะครับ2แนวทางก็คือถ้าใช้หลักเดียวกับ ไอ้แก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับ ถ้าใช้หลักการเดียวกันเนี่ยมันก็จะผมว่า พ่อค้าวานิชก็คือพ่อค้าวานิชเขายึดประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก แต่ ต้องพิจารณาให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของชาติ ต้องเอาเรื่องประโยชน์ส่วนตัวกับเรื่องของชาติแยกออกจากกัน ถ้าใครไปให้ความสำคัญกับพ่อค้าวานิชและยังปล่อยให้พ่อค้าวานิชจ่ายเงินสนับสนุนวัดนะฮะและก็มันก็จับไม่ได้สักทีอันนี้ก็ต้องพิจารณาดูแล้วกันนะก็เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีครับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอันกลูอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุ้มมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา
เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ เปลี่ยนพื้นดินไทย ให้กลายเป็นสีทองสิ่งที่เคยหวัง ก็คงได้สมปองนับจากวันนี้เหมือนได้มี ไฟส่องทาง
เราคงมีใคร ที่คอยมาแสนนานมาพาก้าวผ่าน ให้ไทยพ้นภัย ใครที่หวงแหนแผ่นดินของคนไทย นำไทยให้เป็นแดนศิวิไของคนไทยตลอดกาล
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา เมื่อฟ้าวันใหม่ สดใสนวลผ่อง สาดแสงเรืองรอง ส่งมายังพื้นดิน หมู่มวลนกร่าเริงโผบิน ทำมาหากินทุกชีวิตบนพื้นดินมีความหวัง
มองบนท้องฟ้า ก็มีแต่แสงดาวสกาวงดงาม ในยามค่ำคืน เดินบนพื้นดิน ก็มีแต่ได้ยิน แต่คำว่ารัก รักกัน
อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแต่บทสุดท้ายแห่งลมหายใจคือบ้านเรา อยู่เมืองศรีวิไลมาแต่กำเนิดบนประเทศไทยมีแต่ความสุขและความเข้าใจจะอยู่ที่ไหนไม่เหมือนบ้านเราอาจจะมีที่ใดที่ให้โอกาสมากมายเท่าใดก็อาจสนุกไม่นานเท่าไรแผ่นดินสุดท้ายแดนศรีวิไล ประเทศไทย